ครับผม สวัสดีครับ สันติครับผม มื้อนี้เข้าสวนครับผม บ่ได้ไปทางใดครับ อยู่แต่ไร่แต่สวนนี่แหละครับผม นี่ละลักษณะทุเรียนก็ได้ ใบหนาครับ กำลังเริ่มสางใบเนาะ ทุเรียน4 ปีกว่าครับ <coughs> 4 ปีนิดๆ นี่แหละครับผม จอดกันแล้วครับ ยังบ่ได้หมากอยู่ครับ ใบจอดต้นจอดกันแล้ว 4 ปีกว่า 4 ปี4 เดือนแล้วครับ ทุเรียน นี่แหละครับ สางกิ่งเนาะ สางกิ่งสางแขนงออกครับ ใบหลายครับ ว่าจะได้ปีนี้ก็บ่ได้ครับผม ได้ก็ได้พอได้ชิมนะครับ อาจจะเริ่มสางกิ่งสางแหนงออกครับ สางไปเบิดมือได้อยู่8 ต้นครับ สองคนผัวเมีย ตอนนี้ก็มูซันชิงครับ หนาตึ๊บเลย พอดีฟ้าเปิดครับผม ฟ้าเปิดได้2 มื้อ ก็ได้เริ่มสิมาสางกิ่งครับ สางกิ่งสางแขนงออกเนาะ สางใบออกครับ มันหนาโพด หนาเกินโพด เป็นแล้วมันบ้าใบบ่ครับ มันก็เลยบ่มีหมาก ใครมีประสบการณ์คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับ เด้อ เพราะว่าสันติยังบ่เคยเอาหมากเอาผลอยู่ครับ บ่มีความรู้ด้านนี้ นี่แหละครับผม ต้นนี้ง่าหักพ่อนี่ ง่าหักง่าฉีกแล้วครับ นักใบ ง่าฉีกเลยง่า นี่นะครับ หมุนเข้ามาก็ซ้ำดงทุเรียนนะครับ ง่ามันสิจอดกันนะ นี่แหละทางนี้ก็ได้ ทางนี้จอดกันเรียบร้อยครับผม ถึงกันแล้ว แต่ว่าอยากได้ปีนี้แหละครับผมมันเห็นบ่ได้เนาะ มือใหม่ ต้นก็ใหญ่ครับผม ต้นประมาณ ท่อ8 นิ้วละ 7-8 นิ้วละ ทั้งต้นก็ได้ นี่ก็มูซันคิงเนาะ ครับ ต้นกระเนียงกระลายอยู่ได้ครับ มูซันคิงเนาะ ก็คือเปลี่ยนกับเปลี่ยนแต่ดอกพางเนาะมูก็ได้ มอนก็เป็นดอกพางครับผมปีนี้ ปีกว่า ครับนี่ก็เริ่มจอดกันแล้ว คิดว่าปีหน้าถึงกันแท้ครับกันบ่ดรอป ยอดไว้ครับผม <coughs> นี่ก็หมอนทอง ครับ ทุเรียนต้นคูเนาะ คือลักษณะดินกับมันเป็นดินร่วนปนทรายครับผมที่ของสวนผมเนาะแปลงล่างนี่ มันก็จะมีคลองน้ำครับผม ตัวนี้ นี่แหละแขนงมูซันคิงก็ได้ ครับ ไปก็ง่ายอยู่ครับแขนงก็ได้ <coughs> โอ้ย ปีนต้นไปปีนต้นมาก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับให้ FC เบิ่งแหละครับ ของสันติเป็นยังไง สวนก็ได้ แต่ว่าดินก็ มีมูลใส่เดือนครับผม ครับ ก็คือความอุดมสมบูรณ์เนาะ ครับนี่มูลใส่เดือน นี่นะครับ ตัดหญ้าย่ามได้พงเข้าตาครับตัวนี้ ขี้กระเดือนก้อนใหญ่ครับมูลใส่เดือนก้อนใหญ่เนาะ ครับ ก็คือตอนนี้สันติก็จะใส่633เนาะบำรุงใบมัน สลับกับสูตร15เสมอ ไปตะกอนครับผม ตอนมันต้นใหญ่เนาะ เริ่มสะสมอาหารไปเรื่อยๆครับผมปีนี้ แต่บ่รู้ว่าปีหน้ามันสิเป็นจั่งใด นี่แหละครับ จอดกันแล้ว โอ้ ลมแฮงครับผม งาหักอีกแล้ว ใบมันหนาเกิน ก็คือโล่งๆครับผมตัวนี้ เนาะ มันจะบ่มีที่บังลมครับผม นี่แหละลักษณะก็ได้ ไม้บังลมสิบ่มี เพราะว่าป่ายางป่านี่ก็ตัดออกไปแล้ว ฝั่งน้ำพุ้นก็ตัดออกครับ สองฝั่งนี่ตัดออกเลย เป็นที่โดดๆครับ ก็คือ ลักษณะการใส่ปุ๋ยของสันติเนาะ มันก็จะมีช่วง ก็ใส่ทุกประมาณ 20 มื้อครับ ขยายเวลาออกเนาะ เดี๋ยวนี้ ครับผม แต่เก่า 15 มื้อใส่ อันนี้ขยายเวลาเบิ่งรอบใบมันเอา ครับผม ตัวนี้ ก็ใหม่มันเริ่มใหญ่เริ่มแก่เนาะ นี่แหละครับ ตัวนี้ก็ใบเก่าก็น้อย แต่ใบหน้าแล้งเนาะ ยามแล้งครับผม ตัวนี้ใบยามฝนครับ แล้วก็ได้ใบมาชุดแรกครับ ใบมันหล่นครับ คุมเพลี้ยไฟบ่อยู่ คุมไรแดงบ่อยู่เนาะ ช่วงลมๆครับผม ช่วงหน้าแล้ง เพลี้ยไฟลงครับ ไรแดงลง มันก็เลยเป็นใบน้อย ใบชุดนั้นออกมาน้อยครับ นี่ใบชุดใหม่กำลังออกมาครับ ได้ใบชุดแรก ก็คือคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม คันถืกใจก็กดไลค์กดแชร์นำแหน่ครับผม จะอัปเดตเรื่อยๆครับผม ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ